สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย มื้อนี้นวล พารวยกับพาพี่น้องมาที่วัดหลวงพี่นิรนามอีกแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่งมาถึงค่ะ ไปหลายหม่องมื้อนี้ ก็เลยเพิ่งมาถึงวัดหลวง พี่นิรนามนี่แหละค่ะท่านผู้ชม หลวงพี่เพิ่นก็เพิ่งมาจากธุระคือกันค่ะเพิ่งลงรถพร้อมกัน เดี๋ยวมาตาม ไป ถามว่าเพิ่น มี ฮานอยบ่มื้อนี้ เดี๋ยวติดตามไปค่ะ พร้อมกันค่ะ
82 84ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กับเวลากับประมาณ4เกือบจะ4 โมงแล้วเนาะคือสิท่านนี่หรอครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ครับแม่นครับแม่นแม่นพ่อแม่น
มื้อนี้ตัวแดงนี่ครับมื้อนี้ตัวแดงน่าสิ
ครับ
โป๊ะปะอยู่นะครับโป๊ะเปะอยู่นะครับ
ครับ
สีแดงๆนี่ครับ
ครับแม่นพ่อแม่น
นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อน้อยมื้อนี้ครับ
ครับ
มื้อวานนี่รู้สึกว่าสิพลาดครับมื้อวานนี่พลาดมื้อก่อนนี่เข้าครับมื้อวานนี่พลาด
ครับ ครับแม่นห่วงแต่พ่อเป็นห่วง
แต่มื้อนี้คือสิบ่พลาดดอกพี่น้องเพราะว่าตัวแดงจึ่งครึ่งเลยนี่
ครับ
82 84ครับ
ครับ
อันนี้ก็เอาไปฝากพี่ฝากน้องซื้อดอก
ครับ เหลือตนเนาะพ่อเหลือตน
ซื้อตลอด
เหลือตนโยมพ่อโยมแม่ครับ
นี่ ผู้ซื้ออยู่นี่ ครับอ่ะ นวล พารวยอ่ะเจ้าเอา
ครับ
ครับ
ครับแม่นพ่อ
เลยตาแกะ แกะได้อะไรวะ
ครับแม่นโอ้ลูกก็ปวดหัวนำอยู่นี่ โอ้
สำหรับน้อยมือนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นอยวันที่ 3 เมษาเด้อค่ะ
ครับครับ แม่น ครับ
8284ค่ะ โอ้เลขติด8ตัวนี้
ครับ ครับแม่นครับ
ติด8ค่ะท่านผู้ชม8284มื้อนี้ตัวแดงจึ้งครึ่ง
จังซั่นที่ว่ามันอันนั้นครับครับแม่นครับ
เมื่อวานนี่พลาดเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เอาใหม่เนาะ
ครับแม่นครับ
มื้อนี้เอาใหม่มื้อนี้คือสิบ่พลาดดอกเพราะว่าเลขสวยค่ะตัวเลขสวย
ครับ ครับ ครับแม่นครับ ครับครับ ครับ
8284ค่ะท่านผู้ชม 8284
ครับ ลูกก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพ่อ ลูกครับ ครับ
นี่ล่ะท่านผู้ชม ตัวเลขฮานอยมื้อนี้เด้อวันที่3เด้อค่ะท่านผู้ชม82กับ84ค่ะ ตัวเลขสวยมื้อนี้
แม่นครับนี่
อย่าไปส่งโยมแม่ก่อน
เป็นข้าวไฟและข้าวว่างเลย
ครับ
โอ
โอ้้แม่ค้ากล้วยบ่
แม่ค้ากล้วยเอา องค์พญานาคมาถวาย
เลขนี่มันจะเข้าอยู่แล้วนะ
หลวงพี่นิรนามเด้อค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าครับแต่ว่า
เดี๋ยวไปส่อง
มาปล่อยกับมาปล่อย
หามีตัวเลขสวยๆ
ปล่อยอยู่หน้า
ค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ มาหาแม่พ่อสอเจ้าเห็นบ่
ครับนี่คือองค์ปู่ที่เพิ่นเพิ่งเอามาถวายมื้อนี้ครับ คือแม่ค้าตำกล้วยว่าซั่นเอามาครับตัวนี้องค์ปู่นี่
ครับ
แม่ค้าตำกล้วยเอามาให้บ่แน่นะครับเดี๋ยวสิหา
มาถวายค่ะ เพิ่นเอามาถวายมื้อนี้
เบิ่ง เลขมงคลกันครับ หาลางเที่ยสิมีเด้เพิ่นเอามาใหม่ๆจังซี่
ครับ
มีบ่น้อ
ครับแม่นครับ
มาส่องตัวเลขนำกันค่ะท่านผู้ชม
ส่องเบิ่งทางตาเพิ่นไปแล้วแต่เก่าสิมีเอ้า
โอ้ตู่ก็จักสิว่าจังได
จะล็อกเครื่องมือไว้
เห็นบ่น้อท่านผู้ชม
บอกเพิ่นก็เหมือนว่าไปหักหน้าเพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกก็โอ้ก็เลยบอกจักสิว่าจังได ครับ
ในตานี่มีตัวเลข
ครับ
ฮัลโหลปู โอ้ผมอยู่วัดไอ้หลวงพี่นี่นะน่าปู โอ้ครับครับเดี๋ยวไปปูมาฮอดโดนแล้วบ่ ครับครับเดี๋ยวไปปูไปเดี๋ยวนี้แหละครับครับ
ครับ
ครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับปู
อย่าว่ามัน
ล็อกเครื่อง
เห็นตัวเลขบ่น้อท่านผู้ชม
ครับแม่นครับ ครับ
ผมลงมาได้หันเดียว
ครับแม่นครับ
แทน
ครับแม่นครับ
ไป ปูผาแดงมาแล้วเจ้าขึ้นไปจัง
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมคือน้อยมือนี่8384ค่ะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็หลุดไปเนาะค่ะท่านผู้ชม มันก็ มีหลุดบ้างมีถูกบ้างล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาลอง
เก่งใกล้เคียงครับ
เสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ใกล้ใกล้ข้าวว่าพี่น้อง
มื้อนี้ก็เสี่ยงเบิ่งหามัน
ซื้อหาหนึ่งบ่ได้
หาเข่าค่ะท่านผู้ชม
0 0 5 5 0เพิ่นก็ได้กันนี่ครับที่จริงเลขหลวงพี่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงที่สุดครับพี่น้องครับ นี่นะครับบรรยากาศที่วัดนิรนามครับ ตอนนี้ก็เงียบเหงาอยู่ครับ เพราะว่า เลขบ่เขาเนาะครับเลขหลวงพี่บ่เขาแต่ว่าก็ใกล้เคียงครับหาหนึ่งนี่คือว่า ใกล้เคียงที่สุดครับก็มีพี่น้องผู้เพิ่น
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ฉลาดนะครับ ผู้เพิ่นฉลาดเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลง
บาง หวยวันที่1ก็มีคนเพิ่นฉลาดซื้อเพิ่นก็ถือกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ถือกหลายพร้อมคนทั้งไก่เพิ่นถือก05 05นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่น ซื้อ15บ่ได้เพิ่นก็ซื้อ05เพิ่นก็ลงทุนหลายพร้อม เพิ่นก็ได้หลายค่ะท่านผู้ชม ได้ยินว่าถือกหลายทางไกลค่ะ ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็น แอดก็บ่ค่อยมีเวลาพอเท่าใดเพราะว่าไปหลายที่ละ เพิ่งได้เข้ามาในวัดนี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ